เอาเลยเอาเลย เอาชนะ เอาไม่ใช่ดิ เราต้องมา เช่เช่เช่ ต้องมา ฮะ โดนต้องมา เอามาเช่เช่เช่ พูดเลยเช่ดิ เช่เช่ดิ
อะไรนะ
เช่ที่เช่ที่ได้ครับเดียว
ได้ครับเดี๋ยวตั้งใจ
ตัวครับตัวเช่เดี๋ยวเราได้เช่ไปเลย
คือ
เข้ามาแล้ว ลืมไปดูเดี๋ยว
หยิบเองมีมือ เอาเลย เอาก็เดินเอา เด็กมาจับเอา ถึง เจ้านะ แต่ว่าภูเขาลูกจุกจริงเลยเนาะ เจ็บจริง แต่ว่าไม่ฟ้าเลยไม่ใช่ เจ็บเยอะนะ เท่าๆเราพอเล็บตีเจ็บวะเอาเล็บตีมากเลย เอาอันนี้เจ็บถ้าเจ็บอะไรเจ็บกลัวนะ แต่ถ้าเจ็บอะไรอันตรายวะเจ็บอะไรวะ
เอออันนี้รู้สึกไปแบบ หาง เชือกมันได้ มันอ่อน เวลาตั้งกันที่เขากินยิบเดียวมันจะอ่อนเลย
กันมันคือไง มันไม่ต้องงบแก วันนี้ เราไม่ เรากินแล้วว่า โย เอาเผื่อใครเป็นคนบ้าน มันมีอะไร แต่ต้องว่าของมัน
เย้ไปเล่นลมดิไปเล่นลมดิไปเล่นลมดิไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็วไปตั้งฐานเล่นลมมาเร็ว
เร็วเขาได้เขาได้
เกาแถวเล่นลมเลยเร็วเกาแถวเล่นลม
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ได้
จ้าหนักไปเกาแถวเล่นลมไปเล่นลมไปแป๊บเดียว อะไรนั่นยกไปเร็ว เกาแถวเร็ว ตั้งแถวเลยต้น
พร้อม
เกาแถวดีเกาแถวดีเกาแถวดีเร็ว
เอาเดี๋ยวเพื่อลูกน้องๆจะมาเลย ปิดเทอมนี้พร้อมกันหรือยัง
คนดูอีกคนนึงอ่ะ
นี่เลือกแปดแหละทิปแหละเอาเร็ว
เอาเร็วไม่ต้องไปเล่
เขาเลยเอง
เอาเร็ว
เราโปรโมท ค่ายเราเอง น้ำเหลือน้อย
เอาเร็ว เราไปเกาแถวดีเลย
เล่นลมมา
หันมาเลยหันมาตอนนี้เลย แรงของหน้าไป ล็อกมาละ นี่มา เดินหน้าให้วินเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าอะไร
โอเค
ตัว เริ่ม
หนึ่ง สอง สาม
เล็ก
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
ออกมาเลย
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
บอกมา
27 28 29 30 1
แรงๆหน่อย
3
4 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอเค
7 8
อยู่นั่นแหละ
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19
อยู่นาน
21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
ยืนคู่หน้าเลย
9
ยืนคู่หน้าเลย
20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ยก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
17
18 19 20 21 22 23 24 25
26บอลหน่อย
27 28 29 30 1 2 3 4
5 6
7 8 9
10
11 12 13 14
ไม่รอดบัง
15 16 17 18 19 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9
เข้าไปเลย
10 11
เข้ากลางเลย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 
13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26
พร้อมกันพร้อมกัน
27 28 29 30 จบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17
ออกเสียงด้วยออกเสียงด้วยเร็ว
20 21 22 23 24 25 26
มีน้องเสียงด้วย
27 28 29 30 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
พร้อมกัน
15 16 17 18 19 20
21
22 23 24 25 26 27 28 29 30 เข้า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
คนนำนะครับ120เหลือประมาณ90แล้วนะครับ FC นะครับเด็กๆที่ดูอยู่นะครับ ปิดเทอมแล้วนะฮะจะรออยู่ทำไมครับมาออกกำลังกายดีกว่าที่ค่ายครับนี่ครับในค่ายใน FC เสือยันถกใกล้บ้านนะ FC ฝากไลค์ฝากติดตามด้วยนะฝากแชร์ด้วยนะครับเสือยันถกใกล้บ้านนะนี่ครับ120กิโลนะเหลือ90กิโลนะเหลือเชื่อนะ โอเค นี่ โอ้โหเยี่ยมมากนะเอ้าสอบถามใครดีวะสอนรามเป็นไงบ้าง สนุกไหมที่นี่
สนุกครับ
ได้ออกกำลังกายเมื่อก่อนอายุเท่าไหร่ไอ้น้ำหนักเท่าไหร่
46
46 47ตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
41 42
โอ้โหสำหรับคนที่อยู่ใกล้บ้านครับที่มีเด็กๆน้องๆอยู่นะครับก็นี้เขาเรียกอะไร กิจกรรมชุมชนของเทศบาลนครหาดใหญ่ยกเลิกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลเล่นฟุตซอลว่ายน้ำต่างๆนะครับประมาณ40กว่ารายการยกเลิกหมดเลยนะครับก็คือมาดูกิจกรรมใกล้บ้านแล้วกันนะฮะเพราะเทศบาลเขายกเลิกไปนะเพราะป้องกัน โรคโควิด -19 นะ FC นี่ฮะ ก็ถนนรัตน อะไรเนี่ยโชคสมาน5นะฮะก็มาดูได้เลยนะฮะก็สามารถที่จะทำกิจกรรมร่วมกันสำหรับครูเล็กนะครับครูใหญ่นะครับแล้วก็ ครูเข้มนะครับแล้วครูเยอะแยะเลยนะ นี่เยอะแยะเลยนะ ฝากติดตามด้วยนะครับนี่ รับซ้อมมวยนะครับมวยสากลนะวันจันทร์ถึงเสาร์นะครับเวลาบ่าย 3นะครับถึง 22 นาฬิกาแล้ววันหยุดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับ FC อย่ามานะก็มีครูใหญ่นะครับครูโทนี่นะ แล้วก็ ครูเล็กนะครับครูคุดนะครับแล้วครูปอนนะ FC นี่โอ้โหเยี่ยมมากเลยนะ ผมก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยนะสำหรับวันนี้นะขอแค่10 นาทีเท่านั้นเองนะคุณก็ออกกำลังกายดีกว่าร่างกายคุณจะอ่อนแอหลังจากนี้นะ FC ฝากติดตามนะ ผลงานของเด็กๆน้องๆหนูๆด้วยนะคุณออกกำลังกายอย่างเดียวก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องต่อยก็ได้นะ นี่ก็จะมีที่นี่ก็มีนะ 350 300ถึง500ครับ400เตะนะครับถีบนะ400นะ กล้ามเนื้อนะครับ300ถึง500นะฮะ แล้วก็ตามเบอร์โทรนี้เลยก็ได้นะนี่ครูไอนะครับก็จะมีนะที่นี่จะมีเสือดำนะ เนี่ยดูใหม่ อันนี้เสือดำนะเสือดำนะแล้วก็เสือประกายนะแล้วก็เพชรน้ำหนึ่งนะครับแล้วก็เสือโจ้นะครับเสือแทนนะฮะแล้วก็เสือขาวนะฮะ พญาครุฑนะครับบีมนะบีมมีนะเสือดำแล้วเสือจันนะ FC โอ้โหเยี่ยมมากสำหรับวันนี้ครับวันนี้มาผมก็มาจากที่เมื่อกี้เป็นการไลฟ์สดในการไปดูช่างต่างๆนะเมื่อกี้จะเป็นช่างจอยบางกำนะ FC ช่างจอยบางกำขึ้นไปเมื่อกี้นะแล้วก็จะมีช่าง ช่างอะไรวะ ช่างนาดหาดใหญ่ครับแล้วก็ไป พี่ก็จัดว่าผ่าตัวขับนะในสนามดิเวครับเปิดร้านด้วยนะก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ติดตามด้วยนะฮะ โอ้โหเยี่ยมมาก โอ้โหขอบคุณนะครับอย่าลืมที่ดูไลฟ์สดกันอยู่นะครับ